มานาคาเฟ่ครับ ที่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด พาสาวๆมา เที่ยวคาเฟ่ครับวันนี้ ก็มีจุด เช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะครับ สะพานข้าม หนองน้ำ เชิญชวนทุกท่านมานะครับ ที่มานาคาเฟ่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศ ก็สวยงามนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ เป็นช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ กับอาหารอร่อยแล้วก็เครื่องดื่มที่ มีคุณภาพนะครับ ถูกใจหลายๆคนเชิญชวนนะครับ